สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในหัวข้อ สควอตลงลึกขนาดไหนส่งผลต่อเอ็นและข้อเข่ามากที่สุดครับ คือคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณดูจนจบเนี่ยคุณจะมีความรู้เรื่องนี้พอสมควรเลยครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยไม่เคยมีใครทำมาก่อนในไทยเลยครับ ซึ่งคลิปนี้กับคลิปที่แล้วเนี่ยจะมีความต่อเนื่องกัน คุณอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดก็ได้ครับ แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ควบคู่ไปด้วย ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ สิ่งที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนได้ฟังต่อไปนี้เนี่ยจะมาจากข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมานะครับ ผมจะไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น อันนี้ถือว่าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ อาจจะมีแค่เสริมตอนท้ายคลิป ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยจะมาจากบทความอยู่ 2 บทความ บทความแรกเป็นบทความที่นำงานวิจัยทั้งหมดมารวบรวมและถูกเขียนออกมาเป็นบทความ บทความที่ 2 เป็นบทความที่มีการนำผู้ทดลองมาทดลองวัดและประเมินผล และก็อาจจะมีงานวิจัยเล็กๆน้อยๆที่ผมได้รวบรวมมาครับ อาจจะนำมาเสริมกับสิ่งที่ผมจะมานำเสนอต่อไปนี้ จริงๆ เรื่องนี้ผมคิดว่ามันสามารถที่จะประยุกต์กับจังหวะ landing หรือก็คือจังหวะตอนลงของการกระโดดนั่นแหละครับ และการวิ่งหรือแม้กระทั่งการเล่นเวท ไม่ว่าจะเป็นบอดี้เวทหรือเวทเทรนนิ่งได้เช่นกันครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ การ Squat เป็นการออกกำลังกายหลักๆ ในเกือบทุกโปรแกรมการฝึกด้วยแรงต้านเลยก็ว่าได้ครับ ปัจจุบันนักกีฬาทุกวัยและทุกระดับได้ใช้บาร์เบล squat เพื่อเพิ่มความแข็งแรง อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีเรื่องการโต้เถียงในเรื่องความปลอดภัยในการลง มีความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับความลึกในการลงที่เหมาะสม ผู้เชี่ยวชาญบางคนอ้างว่าการนั่งยองๆให้ลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ass to grass เป็นวิธีเดียวในการยก และมีคนอื่นๆเชื่อว่า squat ลงลึกเป็นอันตรายต่อหัวเข่าและไม่ควรทำเราควรเชื่อใครดี ในการเริ่มต้นเราต้องหารือว่าความกลัวของการนั่ง squat ลงลึกเกิดขึ้นตอนไหน ลองย้อนกลับไปในปี 1950 เกี่ยวกับความปลอดภัยในการ squat ลงลึก มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อดรคาลคาย เป้าหมายในตอนนั้นคือการเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้เล่นอเมริกันฟุตบอลระดับวิทยาลัยที่ได้รับการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรง เขาสงสัยว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งเนื่องจากการใช้ท่า deep squat แบบเคลื่อนไหวเต็มรูปแบบระหว่างการฝึกด้วยน้ำหนักหรือไม่ ดรคาลคายได้ใช้เครื่องมือที่สร้างขึ้นเองอย่างหยาบเพื่อวิเคราะห์หัวเข่าของนักยกน้ำหนักหลายคนที่มักจะทำ squat ลงลึกๆ ในปี 1961 เขาเปิดเผยผลการวิจัยของเขาโดยระบุว่า การ squat ลงลึกจะยืดเอ็นของหัวเข่าออกเขาอ้างว่านี่เป็นหลักฐานว่านักกีฬาที่ทำ squat ลงลึก อาจลดความมั่นคงของหัวเข่าและเตรียมพร้อมสำหรับการบาดเจ็บ เขาแนะนำต่อไปว่าการ squat ทั้งหมดให้ทำเฉพาะ parallel depth squat เท่านั้น ในที่สุดทฤษฎีของคลายก็ถูกนำมาใช้ใน Sport Illustrated ฉบับปี 1962 นี่เป็นแรงกระตุ้นที่เขาต้องการเผยแพร่ความน่ากลัวของการ squat ลงลึกและช่วยรักษาเข่าของนักกีฬา ไม่นานหลังจากนั้น American Medical Association หรือก็คือสมาคมการแพทย์ของสหรัฐอเมริกา ได้ออกแถลงเตือนการใช้ squat ลงลึกและ Marine Corps หรือก็คือนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา ได้กำจัดการออกกำลังกายแบบ squat jumper จากโปรแกรมปรับสภาพร่างกาย แม้แต่ผู้ดูแลโรงเรียนในนิวยอร์กก็ออกคำสั่งห้ามครูพละไม่ให้ใช้การ squat ลงลึกในชั้นเรียนพละศึกษา คือมันก็จะมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับดรคายด้วยครับ ในเดือนพฤษภาคม 1964 ดรจอห์น พันส์แคมป์คอลัมน์ประจำในหัวข้อ Strength and Health ที่มีชื่อเสียง เขียนว่าการ squat ลงลึกไม่ได้เป็นผลเสียต่อหัวเข่าและไม่ควรละเว้นเพราะกลัวการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามดรพัลส์แคมป์ได้พยายามอย่างเต็มที่กับความเสียหายที่ดรคลายกระทำลงไป ในตอนท้ายของทศวรรษที่ผ่านมา Strength Coach ทั่วประเทศหยุดการสอน squat ลงลึก ในบางกรณีการ squat ลงลึกถูกทิ้งการฝึกซ้อมทั้งหมดซะด้วยซ้ำด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการวิจัยทางชีวกลศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากมายเกี่ยวกับแรงที่ได้รับในระหว่างการ squat ตอนนี้เรามาดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา เพื่อทำความเข้าใจให้ดีขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ข้อเข่าระหว่างการย่อตัวลง ในวิชา Squatology เมื่อเราย่อเข่าจะรองรับแรง 2 ประเภทคือ 1. Compressive Force Compressive Force คือแรงอัด และ 2. Shear Force Shear Force ก็คือแรงเฉือน ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนะครับ ผมจะมาอธิบายเอ็นที่ข้อเข่าของเราก่อนนะครับ ผมจะไม่อธิบายลงลึกแต่จะมาพูดแบบคร่าวๆกันเอ็นที่เข่ามีหลักๆมี 4 เอ็น 1 เอ็นไขว้หน้า ACL เอ็นไขว้หลัง PCL เอ็นประกบเข่าด้านนอก LCL เอ็นประกบเข่าด้านใน MCL Shear Force ก็คือแรงเฉือนวัดได้จากจำนวนกระดูกที่หัวเข่าของเราระหว่าง femur และ tibia ต้องการเลื่อนเข้าหากันในทิศตรงกันข้าม แรงเหล่านี้ในระดับสูงอาจเป็นอันตรายต่อเอ็นภายในเข่า ACL และ PCL เอ็นขนาดเล็กเหล่านี้เป็นโครงสร้างหลักที่ยึดเข่าของเราไว้ด้วยกัน และจำกัดการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและถอยหลังมากจนเกินไป Compressive Force หรือก็คือแรงอัด คือปริมาณความดันจาก 2 ส่วนของร่างกายที่ผลักกัน มี 2 พื้นที่ที่แตกต่างกันที่รองรับแรงประเภทนี้ในหัวเข่าหมอนรองกระดูกเข่าดูดซับความเครียดของฝ่ายตรงข้าม ระหว่างกระดูกหน้าแข้งและโคนขา อันนี้คือแรงอัดแบบที่ 1 แรงอัดแบบที่ 2 พบระหว่างด้านหลังของกระดูกสะบ้าหัวเข่าและโคนขา ในขณะที่เข่างอระหว่างการ squat ลงลึกกระดูกสะบ้าจะสัมผัสกับโคนขา ยิ่ง squat ลงลึกการเชื่อมต่อระหว่างกระดูกสะบ้าและโคนขาก็ยิ่งมากขึ้น อันนี้คือที่ผมพูดมานี้ก็คือบทความที่เขาเขียนมานะครับ ซึ่งไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นเลย เมื่อเราดูระหว่าง Compressive Force และ Shear Force เราจะเห็นว่าโดยทั่วไปแล้วจะมีความสัมพันธ์แบบผกผัน ซึ่งหมายความว่าเมื่อเข่างอระหว่างการย่อตัวลงลึก แรงอัดจะเพิ่มขึ้น ในขณะที่แรงเฉือนที่เอ็นจะลดลง เอ็นปลอดภัย มาในบทความที่ 2 เขาได้ทำการทดลองนำอาสาสมัครเป็นผู้หญิงน้ำหนักประมาณ 65 กิโลกรัม ส่วนสูง 170.5 เซนติเมตร ลองทำ motion capture ของอาสาสมัครโดยทำท่า squat 2 แบบ แบบแรกคือการทำ half squat และอีกแบบหนึ่งคือการทำ full squat โดยได้มีการเก็บการเคลื่อนไหวด้วย IMU sensor ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์วัดความเร่งและการเคลื่อนไหวติดตามส่วนต่างๆของร่างกาย จากนั้นได้มีการนำข้อมูลออกมาแปลงเป็น BVH file และใช้ MATLAB แปลงเป็นข้อมูลการเคลื่อนไหว นำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมจำลองการทำงานของกระดูกและกล้ามเนื้อ เพื่อทดลองคำนวณกลศาสตร์ย้อนกลับจากข้อมูลการเคลื่อนไหวและใช้เทคนิค Ground Reaction Force Prediction การทำนายแรงสะท้อนกลับจากพื้น เนื่องจากเจ้าของบทความไม่มี force plate เรามาดูข้อมูลกันเลยดีกว่าครับสำหรับแรงกดที่เข่าการทำ full squat จะเกิดแรงกระทำที่หัวเข่ามากกว่าการทำแบบ half squat และเขาได้บอกต่อว่าถ้าหากมีการเพิ่มน้ำหนักมากขึ้น แรงที่กระทำต่อหัวเข่าและลูกสะบ้าก็จะยิ่งมากขึ้นครับ อันนี้เอาจริงๆมีข้อมูลที่เยอะกว่านี้ครับ บทความนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เพื่อนได้ไปศึกษาต่อกัน ย้อนกลับมาในบทความแรกครับ หน่วยงานทางการแพทย์บางแห่งได้เตือนไม่ให้ squat ลงลึกเนื่องจากมีความเครียดมากเกินไปที่เอ็น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าความกังวลเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในวิทยาศาสตร์เลย ตอนนี้วิทยาศาสตร์บอกเราจริง ๆ แล้วว่าเอ็นในเข่าของเราอยู่ภายใต้ความเครียดน้อยมากที่เวลาเรา squat ลงลึก ACL เอ็นไขว้หน้าเป็นเอ็นหัวเข่าที่รู้จักกันดีที่สุด การบาดเจ็บ ACL เป็นเรื่องปกติในอเมริกันที่เป็นที่นิยม เช่น อเมริกันฟุตบอล บาสเกตบอล ความเครียดที่เกิดกับ ACL ระหว่างการหมอบนั้นสูงสุดในช่วง 4 นิ้วแรกของการลดระดับการย่อตัวลง เมื่อเข่างอประมาณ 15-30 องศา เมื่อความลึกเพิ่มขึ้น แรงที่วางบน ACL จะลดลงอย่างมาก ในความเป็นจริง แรงสูงสุดที่เคยวัดได้ใน ACL ระหว่างการย่อตัวลง พบว่ามีประมาณ 25%ของความแข็งแรงสูงสุด แรงที่จำเป็นในการฉีกเอ็น PCL เอ็นไขว้หลัง เป็นเอ็นที่ 2 ที่พบภายในหัวเข่าในระหว่างการ squat จะต้องรับแรงสูงสุดประมาณ 90 องศาของการงอเข่า หรือก็คือมุมที่ขาตั้งฉากกับพื้นครับ เช่นเดียวกับ ACL เอ็นนี้จะไม่ถูกวางไว้ภายใต้ความเครียดที่มากเกินไปในระหว่างการ squat ลงลึก แรงสูงสุดที่ถูกบันทึกไว้ในเอ็นนี้มีเพียง 50%ของความแข็งแรงโดยประมาณใน PCL ของนักกีฬารุ่นเยาว์ในความเป็นจริง วิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่ายิ่งคุณนั่ง squat ลงลึกเท่าไหร่ก็จะปลอดภัยกว่าที่เอ็นหัวเข่าของคุณ แรงเฉือนที่เป็นอันตรายจะลดลงอย่างมาก เนื่องจากการบีบอัดที่มากขึ้น นอกจากนี้กล้ามเนื้อในขาของเรายังทำงานร่วมกันเพื่อให้เข่ามั่นคง ในขณะที่เรา squat ลงลึกเอ็นร้อยหวายทำงานร่วมกับ quadriceps เพื่อต่อต้านและจำกัดการเคลื่อนไหวที่มากจนเกินไปที่อยู่ลึกเข้าไปในหัวเข่า ดังนั้น ACL และ PCL จึงไม่เป็นอันตรายไม่ว่าคุณจะ squat ลงลึกขนาดไหน ความมั่นคงของเข่าการศึกษาดั้งเดิมของดรคายอ้างว่าการนั่งยองๆเหยียดเอ็นที่เข่าเอ็นที่ยึดเข่าเข้าด้วยกันและท้ายที่สุดก็ทำให้มันไม่มั่นคง อย่างไรก็ตามการอ้างสิทธิ์เหล่านี้ไม่เคยถูกจำลองซ้ำนักวิจัยได้ใช้สำเนาเครื่องมือการทดสอบของดรคายในการศึกษาของตนเอง การค้นพบของพวกเขาไม่อนุมัติการวิจัยของดรคาย พวกเขาพบว่านักกีฬาที่ squat ลงลึกไม่มีความแตกต่างในความหย่อนของเอ็นที่เข่ามากกว่าคนที่ squat ในมุมที่ขนานกับพื้น วิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นจริง ๆ แล้วว่าการนั่งลงลึกๆ อาจมีผลในการป้องกันเข่าของเราโดยการเพิ่มความมั่นคง ในปี 1986 นักวิจัยได้เปรียบเทียบความมั่นคงของหัวเข่าระหว่างนักยกน้ำหนัก นักบาสเกตบอล และนักวิ่ง หลังการออกกำลังกายแบบ squat อย่างหนัก นักยกน้ำหนักจะมีหัวเข่าที่มั่นคงกว่านักบาสเกตบอล ซึ่งเพิ่งฝึกมานานกว่า 1 ชั่วโมง และนักวิ่งที่เพิ่งวิ่ง 10 กิโลเมตร ในปี 1989 นักวิจัยอีกกลุ่มหนึ่งสามารถแสดงให้เห็นว่า weightlifter กับ powerlifter มีเอ็นเข่าที่หย่อนน้อยกว่าคนที่ไม่เคย squat เลยครับ การวิจัยครั้งแล้วครั้งเล่าพบว่าการ squat ลงลึกเป็นการออกกำลังกายที่ปลอดภัยที่จะรวมไว้ในโปรแกรมการฝึกซ้อมของนักกีฬาที่มีสุขภาพเข่าดีครับ อันนี้คือสำหรับคนที่มีสุขภาพเข่าดีนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องดูถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสรีระหรือแม้กระทั่งจุดประสงค์และเป้าหมายว่าคุณฝึกท่านี้ไปเพื่ออะไร เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยผมจะมาขยายความอีกทีท้ายๆคลิปครับ อันนี้ผมเสริมให้นะครับ โดยปกติคนที่เล่นเวทเทรนนิ่งจะเจอ Compressive Force กับ Shear Force มากกว่าคนที่เล่นแบบ Body Weight นะครับ คือไอ้ที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้เนี่ยคืออาจจะเป็นสาเหตุในการที่คุณบาดเจ็บจากการเล่นท่าต่างๆครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยก็จะมีความคิดที่ว่าไม่อยากจะเล่นเวทแล้วเพราะถ้าเล่นแล้วเอ็นจะฉีกหรือข้อเข่าเสื่อม คือไม่ใช่นะครับ ไอ้ที่ผมพูดไปทั้งหมดเป็นแค่เปอร์เซ็นต์ในการที่คุณจะบาดเจ็บจาก Compressive Force กับ Shear Force เพียงเท่านั้นครับ เพื่อนๆเข้าใจคำว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะโอกาสที่จะเกิด Compressive กับ Shear Force ก็จะเยอะ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็น้อยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้เข้าใจง่ายกันนี่จริงๆ สาเหตุที่จะเกิดขึ้นมีเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะจากการที่คุณเล่นแบบ ego lifting หรือแม้กระทั่งการส่งแรงก็ควรที่จะไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อลดแรงในข้อต่อ โหลดน้ำหนักที่มันมากจนเกินไป โหลดหนักนี่คือโหลดได้ครับ แต่ก็ต้องโหลดแล้วให้ตัวเองเล่นได้ด้วย หรือจากการที่คุณเล่นแล้วฟอร์มการเล่นของคุณไม่ดี หรือมีลักษณะในการค้างที่มันนานจนเกินไป นานนี่คือนานจริงๆครับ เช่นคุณเล่น squat แล้วนั่งค้างนานจนเกินไป หรือแม้กระทั่งเล่น leg extension แล้วคุณเตะขาไปด้านหน้า แล้วมีลักษณะของการค้างนานจนเกินไป เคยมีงานวิจัยงานหนึ่งกล่าวไว้ว่า การเล่น leg extension เป็นภาระกับ ACL มากกว่าการ squat ซะอีกครับ และงานวิจัยได้ระบุไว้ว่า back squat มีความเสี่ยงที่จะทำให้ PCL บาดเจ็บน้อยกว่า leg extension แต่ถึงแม้ว่า PCL force จะน้อย แต่ถ้าย่อลงลึก PCL force ก็จะยิ่งมากขึ้นครับ หรือคุณเล่น leg press แล้วมีลักษณะการเหยียดแอนเข่ามากจนเกินไป หรือค้างนานจนเกินไป หรือแม้กระทั่งเล่นเร็วมากจนเกินไป เร็วในที่นี้คือเร็วจริงๆครับ คือมันจะมีงานวิจัยงานหนึ่งที่นำคนทดลองมาเล่น squat แบบเร็วๆ ขึ้น 1 วินาที ลง 1 วินาที ปรากฏว่าคนที่ทำ squat แบบเร็วๆ สามารถสร้างแรงเฉือนได้มากขึ้นถึง 30%เมื่อเทียบกับการ squat ที่เล่นแบบโฟกัสทำช้าๆคืออันนี้ทำเร็วคือทำได้ครับ แต่ก็อย่าเร็วมากจนเกินไป ฟอร์มการเล่นให้ก็เล่นให้ถูก ก็จะลดเปอร์เซ็นต์การเกิดแรงเฉือนได้ นอกจากนั้นเขาได้บอกต่อไปว่า เมื่อคุณมีความเหนื่อยล้า และคุณทำต่อไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเกิดแรงเฉือนและแรงอัดได้มากขึ้น อันนี้อาจจะเกิดจากการที่คุณทำแล้วมีจำนวนครั้งที่มากขึ้นครับ อันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อเพื่อนๆจะไปศึกษาต่อ จริงๆ เรื่องนี้ผมคิดว่ามันสามารถที่จะประยุกต์กับหลาย ๆ เรื่องได้เช่นกันครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นในท่าไหนหรือทำอะไร ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องนี้มันสามารถที่จะไปลดเปอร์เซ็นต์การเกิดแรงเฉือนและแรงอัดได้เยอะเลยครับ จริง ๆ เรื่องนี้ผมคิดว่ามันสามารถที่จะประยุกต์กับจังหวะ landing หรือก็คือจังหวะการกระโดดแล้วลงนั่นแหละครับ หรือจังหวะการวิ่งได้เช่นกันครับ การวิ่งก็คล้ายๆกับการกระโดดนั่นแหละครับ เป็นการกระโดดสลับขาแล้วพุ่งไปด้านหน้า และผมคิดว่าเรื่องนี้มันสามารถที่จะประยุกต์กับหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเล่นเวทหรือบอดี้เวทท่าต่างๆ เช่นวิดพื้นได้เช่นกันครับ ผมขออธิบายเป็นข้อๆละกัน อย่างแรกเรื่องของการกระโดดแล้วลง มันคล้ายๆกับการโหลดน้ำหนักแล้วเล่นท่า squat อะครับ ผมว่ามันหลักการเดียวกัน การกระโดดแล้วลงยังไงมันก็ต้องส่งผลต่อเอ็นและข้อเข่าอยู่แล้วครับ แค่มันจะส่งผลมากหรือน้อย ก็เป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการเกิด compressive กับ shear force อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับ ทุกก้าวที่เราลงคือ 3 เท่าของน้ำหนักตัว ทุกครั้งที่กระโดดแล้วลงคือ 5 เท่าของน้ำหนักตัว ถ้าคุณลงขาเดียวคิดดูแล้วกันครับว่าเข่าจะพังไหม อีกอย่างคือตอนลงมันลงในจังหวะเร็วอยู่แล้วครับ คล้ายๆกับการ squat เร็วๆ หรือแม้กระทั่งจังหวะที่คุณล้าก็สามารถที่จะไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเกิด shear force ได้เช่นกันครับ หลังจากที่ผมอธิบายเรื่อง squat เพื่อนๆน่าจะเข้าใจพอสมควรแล้วนะครับ เพราะงั้นการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่จะรองรับแรงกระแทกการวอร์มกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกาย การยืดกล้ามเนื้อ การใส่อุปกรณ์ป้องกันทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งการลงอย่างถูกวิธีก็จะช่วยลดเปอร์เซ็นต์การเกิด shear force ได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะการลงอย่างถูกวิธีเขาลงในมุม quarter อยู่แล้วครับสำหรับวิธีการลงอย่างถูกวิธี ผมว่าจะลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ แต่ถ้าใครขี้เกียจรอก็สามารถไปตามกันได้ที่เพจ Balelife ได้ครับ อย่างที่ 2 เป็นเรื่องของการวิ่งครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าการวิ่งก็คล้ายๆกับการกระโดดนะครับ คือการกระโดดสลับขาแล้วพุ่งตัวไปด้านหน้า การวิ่งใช้ข้อเข่าและเส้นเอ็นเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดแล้วลงขาเดียว เพราะ movement ของการวิ่งมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับ เพราะงั้นการวิ่งอย่างถูกวิธีและวิธีป้องกันที่ผมได้กล่าวไปในเรื่องของการกระโดด ก็สามารถที่จะประยุกต์กับการวิ่งได้เช่นกันครับ เพราะมันจะไปช่วยลดเปอร์เซ็นต์การเกิด compressive กับ shear force ได้ในระดับหนึ่ง อย่างที่ 3 เป็นเรื่องของการเล่น body weight และ weight training ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อคุณเล่นเวท compressive กับ shear force จะมากกว่าการเล่นแบบ body weight ครับ เพราะงั้นคุณทำฟอร์มการเล่นให้ดี การ warm up กล้ามเนื้อ การยืดกล้ามเนื้อ ก็จะช่วยลดเปอร์เซ็นต์การเกิด shear force และ compressive force ได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าคุณเล่นเร็วมากจนเกินไป ก็จะไปเพิ่มแรงกดแรงเฉือนมากขึ้น คือเล่นเร็วนี่คือเล่นได้ครับ เพราะมันจะมีบางโปรแกรมที่มันจะต้องอาศัยความเร็ว แต่ฟอร์มคุณต้องเป๊ะ หรือแม้กระทั่งความล้าจากการที่คุณเล่นบอดี้เวทในจำนวนครั้งที่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวิดพื้น การ squat การดึงข้อ ก็สามารถที่จะประยุกต์ได้เช่นกันครับ มันเคยมีการวิจัยงานหนึ่งเรื่องการทำท่าบอดี้เวทจากการวิดพื้น ผมเคยอ่านเมื่อนานมาแล้ว มันคล้ายๆกับการ squat อะครับ บางคนมีการ challenge กับตัวเองจากวิดพื้น 20 ทีไป 100 ที ก็จะเกิดความล้า และความเร็วที่มากขึ้น ก็จะไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเกิด compressive กับ shear force ได้มากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดคุณมีการถ่วงน้ำหนักแล้วคุณยิ่งคุณทำเร็วมากจนเกินไปจำนวนครั้งมากจนเกินไป ก็จะเกิดความล้าเปอร์เซ็นต์ในการเกิด compressive กับ shear force ของคนที่เล่นเวทจะสูงกว่าคนที่เล่นแบบ body weight พอสมควรเลยครับ คือต้องบอกแบบนี้ครับ มันจะมีอาชีพบางอาชีพ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะงั้นการที่คุณทำฟอร์มการเล่นให้เป๊ะ มีการวอร์มก่อนเล่นจริง มีอุปกรณ์ตัว safe ก็จะช่วยลดเปอร์เซ็นต์การเกิด compressive กับ shear force ได้ในระดับหนึ่งครับ จริงๆที่ว่าปัจจัยในการเกิดอาการบาดเจ็บมีเยอะมากๆครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างหลักๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกัน มาต่อกันในประเด็น squat กันต่อครับ การ squat ลงลึกอาจเป็นอันตรายได้เมื่อใด ในทางทฤษฎีความเสียหายส่วนใหญ่ที่หัวเข่าจะได้รับจากการ squat ลงลึกๆ จะเกิดจากแรงบีบอัดที่มากจนเกินไป เจ้าหน้าที่บาง
คนอ้างว่า
เนื่องจาก squat ลงลึกเพิ่มแรงบีบอัดที่หัวเข่าจึงทำให้หมอนรองกระดูกเข่าและกระดูกอ่อนที่ด้านหลังของกระดูกสะบ้าสึกหรอไป ในขณะที่บีบอัดที่มากขึ้นจะนำไปสู่ความอ่อนแอต่อการบาดเจ็บที่มากขึ้น แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีความสัมพันธ์แบบเหตุและผลที่กำหนดขึ้น ย้ำอีกทีนะครับที่ผมพูดมานี่คือบทความที่เขาเขียนมาเลยครับเขาได้กล่าวไว้ว่าหากเป็นเช่นนั้น เราคิดว่าจะมีโรคข้ออักเสบจำนวนมากที่หัวเข่าของนักยกน้ำหนักโชคดีที่ไม่เป็นเช่นนั้น มีหลักฐานเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับการสึกหรอของกระดูกอ่อนที่หัวเข่าอันเป็นผลมาจากการฝึกด้วยน้ำหนักในระยะยาว ในความเป็นจริง นักยกน้ำหนักและนักยกน้ำหนักชั้นยอดสามารถที่จะรองรับน้ำหนักตัว ได้มากถึง 6 เท่าเมื่อ squat ลงลึกครับ ข้อควรในการพิจารณาในการ squat ลงลึก ผมก็ต้องขอพูดแบบนี้ครับ คือมันไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถ squat ลงลึกได้ ทั้งนี้ก็ต้องดูถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่นสรีระของคนที่จะ squat หรือมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าหรือไม่ มีความยืดหยุ่นที่มากพอที่จะ squat ลงลึกหรือไม่ โดยปกติคนส่วนใหญ่จะ squat ลงลึกได้ครับ แต่คุณอาจจะขาดความยืดหยุ่นเพียงเท่านั้น ซึ่งเรื่องความยืดหยุ่นเราสามารถสร้างขึ้นได้ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนครับ ต้องดูจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง จริงๆ คิดว่ามีปัจจัยเรื่องการ squat ลงลึกมากกว่านี้แน่นอนครับ ผมเคยไปอ่านเจอในคอมเมนต์หนึ่ง มันจะมีเคสหนึ่งเรื่องการ squat ลงลึกและเป็นเนื้องอก เขาได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเร็วๆนี้มีคนที่อ้างว่า squat ลงลึกแล้วเจ็บที่หัวเข่าจนต้องไปหาหมอ หมอก็บอกว่า squat ลงต่ำกว่าเส้นขนานใช่หรือไม่ เอ็กซเรย์ออกมาเห็นกระดูกอ่อนงอกที่หัวเข่าจากการเสียดสีกันของบริเวณนั้น อันนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ครับ เนื่องจากผมเคยเห็นเคสนี้มาแล้ว มาจากน้องชายผมซึ่งน้ำหนักเกินไม่ออกกำลังกายเลย กระดูกอ่อนงอกที่หัวเข่าแบบเคสที่ว่ามาจนต้องไปผ่าตัดออก ไม่เกี่ยวกับการ squat ลงสุดเลยครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันต้องดูถึงปัจจัยหลายๆอย่าง ในบทความเขียนไว้ว่าในเรื่องของการบาดเจ็บ หรือคนที่มีปัญหาเรื่องเข่า หากนักกีฬาที่ได้รับการบาดเจ็บและมีอาการปวดเข่า squat ลงลึกอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ความลึกของ squat จะต้องถูกจำกัดอยู่ในช่วงที่ไม่มีความเจ็บปวด มันหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีอาการบาดเจ็บ คุณก็ต้องเลือกเล่นท่าที่มีความเหมาะสม เช่น อาจจะไปเล่นท่า quarter หรือ half หรือ machine แทนครับ ทางนี้ก็ต้องดูถึงปัจจัยหลาย ๆ ด้านด้วย หากเราต้องการที่มีสุขภาพดี และแข่งขันต่อไปโดยปราศจากการบาดเจ็บ ควรจำกัดความลึกของการ squat ด้วย หากไม่สามารถทำได้ด้วยเทคนิคที่ดี การ squat ที่ไม่ดีจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บสำหรับนักกีฬาที่มีสุขภาพเข่าดี การ squat ลงลึกไม่ควรทำให้เกิดการบาดเจ็บตราบใดที่ไม่ได้ใช้งานหนักมากจนเกินไป โปรแกรมการฝึกที่เหมาะสม ควรแบ่งเป็นรอบความเข้มข้นเบา ปานกลาง หนักเพื่อลดผลกระทบที่เป็นอันตรายจากการโหลดน้ำหนักที่เยอะอย่างต่อเนื่องครับ ผมสรุปให้เข้าใจง่ายแบบนี้ครับ มันสามารถที่จะบาดเจ็บได้ 2 อย่างคือ 1. แรงกดและ 2. เเรงเฉือน ตามที่วิทยาศาสตร์ได้บอกมา เวลาเราย่อตัวลงจะเกิดแรง 2 แบบ คือแรงเฉือนที่เอ็นกับแรงกดที่เข่า แรงกดที่เข่ามี 2 แบบจะเกิดเมื่อ Tibia กับ Femur กับ patella กับ Femur สัมผัสกันเวลาย่อยิ่งย่อเยอะแรงกดที่เข่าจะเยอะ มันจะมีความผกผันกัน ถ้าแรงกดที่เข่ามาก แรงเฉือนที่เอ็นจะน้อย แรงกดที่เข่าน้อย แรงเฉือนที่เอ็นจะมาก อันนี้คืองานวิจัยแรกนะครับ ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วว่ายิ่งเราย่อลงลึกในท่า Deep Squat แรงกดที่เข่ามันจะเยอะ ในทางกลับกันถ้าเราเล่นในท่า quarter กับ half จะเกิดแรงเฉือนมากกว่า ถ้าเล่นท่า quarter ในมุม 15-30 องศาจะเกิดแรงเฉือนที่ เอ็น ACL มากกว่า ส่วนถ้าย่อในมุม half จะเกิดแรงเฉือนที่ PCL มากกว่า ในขณะที่เกิดแรงเฉือนที่ ACL น้อยกว่าแค่ประมาณ 50%คือมันจะมีอีกงานวิจัยหนึ่งครับ ผมได้ไปศึกษามา เขาได้กล่าวไว้ว่า ยิ่งเราย่อลงลึกเท่าไหร่ แรงที่กระทำต่อ PCL ก็จะมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ อันนี้คืออีกงานวิจัยหนึ่งครับ ถ้าเอ็นขาดจะส่งผลต่อความมั่นคงของเข่าอย่างแน่นอนครับ และสามารถนำไปสู่เข่าเสื่อมได้ เพราะงั้นการที่คุณทำฟอร์มการเล่นให้เป๊ะ มีการวอร์มก่อนเล่นจริง มีอุปกรณ์ตัว safe ก็จะช่วยลดเปอร์เซ็นต์การเกิด compressive กับ shear force ได้ในระดับหนึ่งครับ ผมก็ต้องขอพูดแบบนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นท่าไหนเนี่ยก็สามารถที่จะบาดเจ็บได้หมดเลยครับ ถ้าเกิดคุณได้ทำแบบที่ผมเคยได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับ เวลาเล่นก็เน้นทำฟอร์มให้ถูก มีการ warm up กล้ามเนื้ออะไรก็ว่าไป จริงๆ คิดว่ามีปัจจัยที่เยอะกว่านี้แน่นอนครับ ถ้า quarter half หรือ deep ก็จะมีประโยชน์แต่ละท่าต่างกัน เพราะงั้นเวลาเลือกใช้ก็เลือกใช้ให้ถูกจุดประสงค์และเป้าหมาย แบ่งเฟสการฝึกซ้อมนำท่าการฝึกซ้อมมาประยุกต์กับโปรแกรมดีๆแล้วกันครับ ข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมานั้น ข้อมูลบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานวิจัยบทความ ข้อมูลมันอาจจะไม่ตรงกับงานวิจัยบางอันนะครับ หวังว่าจะไม่มีประเด็นดราม่าเรื่องนี้กัน เพราะมันมีหลายงานวิจัยมากๆครับ เนื่องจากข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่นานพอสมควรแล้วครับ ในปัจจุบันคิดว่าอาจจะมีงานวิจัยที่สามารถมาหักล้างในส่วนของข้อมูลบางส่วนกับงานวิจัยนี้ได้เช่นกันครับ คุณจำคำพูดของผมไว้นะครับ สิ่งที่คุณควรรู้คือข้อมูลที่มันหลากหลาย คุณอย่าเพิ่งเชื่อในข้อมูลข้อมูลเดียว คุณจะควรที่จะหาข้อมูลจากหลายแหล่ง แล้วนำข้อมูลนี้เนี่ยไป discuss หรือไปทำการทดลองกันเองครับ ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมขอฝากในส่วนของเพจ Facebook กับ IG ไว้นิดนึง ในส่วนของเพจ Facebook ผมจะทำหน้าที่ในการเขียนบทความเกี่ยวกับการให้ความรู้ครับเพจ Balelife แล้วก็ในส่วนของ IG จะเป็นไลฟ์สไตล์ของผม แล้วก็โปรแกรมการฝึกซ้อมของผมทั้งหมดเลย สามารถมาตามกันได้ครับ IG Balelife 22 ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็สามารถที่จะสนับสนุนโดยการ donate มาได้ครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมพยายามหาค่าขนมอยู่ครับ ก็ ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยเอามาจากผมส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาจาก งานวิจัยบางอันเดี๋ยวผมให้เครดิตไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนได้ชมกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ